Oh my god กู กุด ได้ปืนแช่แข็งแล้วไออุ่น มาหามิวหน่อย
นี่
มันมาแล้ว
หนูยิงตัวนี้อ่ะ หนูยิงตัวนี้ใครเป็นใคร ใครฮะเป็นใคร
ไออุ่นช่วยยิง ไอพวกนี้หน่อย แช่แข็งพวกนี้เลย มันน่ารำคาญ RPG
ไม่
ไม่เคยเกลียดใช้ ปืน ยิง โย เสริม นี่ ยิงองุ่น ยิงธรรมดา บอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นอีกแล้วแค่เล่น 3 ครั้ง
หนูจะยิงให้ นิวมาต่อสู้กับหนูไหม
มาเลย
มาเลย
ครั้งที่ 3
นิวมาต่อสู้ไหม
เดี๋ยว ให้มิวเล่น3ครั้งก่อน ครั้งที่3โอ้โห ถ้าจะไม่หายเมื่อไม่มีอื่น เขาไม่ใช้สิ ใช้คลิปนี้เนี่ย easy คลิป หนีได้ด้วยเหรอ โอ้ easy
ตั้ง ต่อสู้
โอ้ my goodness
เนี่ย
เยี่ยมโลกนี้ ไม่มีอุ่นก็ ยังดี
ช่วยด้วย
ว้า
นิวช่วยหนูด้วย
เอาไอ้อุ่นเล่นคนเดียวเหรอ
ใช่ นิวช่วยหนูจะยืนได้ไหม เดี๋ยวนิวจะตั้ง
โอเค เล่นคนเดียวก็ได้
นิวเล่นกับหนูไหม
ไม่
ก็หนูไม่เล่นคนเดียว หนูเล่นกับพี่นิว
อดทนกันได้มิวก็เล่นโหมดนี้เหมือนกัน ไวไฟก็ ปฏิเสธการเข้าถึงเครื่องข่าย อู้ไม่กุด
นี่
ลูโกลูสปอย ว้าว ลูโกลู ยิง จากระยะไกล
นิวไหนอ่ะ มิว
อันนั้นมันคนละ
เหนื่อยอ่ะ
มิวก็เล่น มิวเล่นคนเดียวมิวหายอุ่นไม่เจอ น้องไออุ่นโดนลำแสงเออคืออะไร
ช่วย
อะไร
Help me
เอ็กอาร์โม โกวัน ไดมอนด์
Help me Help me ช่วยด้วย
ก็มีประโยชน์นะ
ช่วยด้วย
แต่ว่าต้องเสียเพชรนะ อู้ บมงบมง จุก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  จุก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  จุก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  ไหน
ช่วยด้วยเอา
โห ตัวนี้ ขาที่น่าเกลียดคือ ไม่เห็นนะสิ เกมที่6โอเคจบ
อยู่